สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เรามาพบกันในช่วงของไพ่เล่าเรื่องนะกันนะคะ เรามาดูกันว่า อี พี ลำดับที่ สามร้อยสิบห้า นะคะ จะเป็นพลังงานการสื่อสารออกมาอย่างไรบ้างนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ใครกำลังเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนหรือว่ากลับภูมิลำเนานะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ทั้งไปและกลับเนาะนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ ในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่นี้นะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานนะคะ <coughs> สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ เป็นไพ่หกไม้เท้า ห้าไม้เท้านะคะ Two of Cups นะคะ สองถ้วยนะคะ เด็กถือไม้เท้า พลังงานโดดเด่นมากนะคะ สี่เหรียญ สุดยอดเลย The Devil นะคะ The Moon นะคะ The Tower แล้วก็สุดท้ายใบ Outcome นะคะ แปดถ้วยนะคะทุกคน เป็นช่วงเวลานิมิตหมายที่ดีมากๆนะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกไหมว่าตัวเองกำลังเริ่มมีพลังกลับมาแล้ว เริ่มรู้สึกคล่องตัว กระฉับกระเฉง เริ่มมีความสุขมากขึ้น หรือว่า ได้ทำในสิ่งที่คุณรักนะหรือเปล่าคะ ไม่ว่าจะเป็นทำขนมเรียนภาษา หรือกิจกรรมอะไรก็ได้นะคะ ที่คุณรู้สึกว่า คุณมีความสุขกับมันนะคะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆในช่วงปลายปีนี้นะคะ มันก็จะเป็นพลังงานที่มันจะลากยาวไปจนถึงสิ้นปีหน้านะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ นะคะ เริ่มมีความสุข เริ่มปรับปรุงปรับเปลี่ยน เรื่องเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบๆตัว ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงาน ห้องนอนนะคะ ห้องรับแขกคือ อะไรก็ได้ที่มันเป็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ยนะคะ คุณพยายามที่จะจัดสรรนะคะ หรือว่าให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆน้อยๆมากยิ่งขึ้นนะคะ พลังงานของหกไม้เท้านั่นแปลว่าคุณเข้าสู่เส้นชัยแล้วนะคะทุกคน ชีวิตของคุณดำเนินมาสู่จุดของความสำเร็จอีกหนึ่งสเต็ปนะคะ ความสำเร็จนี้นะคะนั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะฝ่าฟันนะคะกับปัญหาอุปสรรคชีวิตอะไรต่างๆมาอย่างมากมายนะคะ นะมันมีคำว่าชนะและก็พ่ายแพ้ นั่นแปลว่าถ้ามีคนรบกวนชีวิตคุณล้ำเส้นชีวิตของคุณนะคะ อืม คนที่มีปมด้อยคนคนหนึ่งนะคะ ที่คิดร้ายประสงค์ร้ายกับคุณนะคะ อืม เขาก็โอ้แรงมากทำคุณไสยใส่คุณด้วยนะคะ มีคำนี้ขึ้นมา นั่นแปลว่าเป็นคนมีปมนะคะ มีปมอยู่ในใจนะคะ ไม่ได้เคยรู้สึกที่จะยินดีกับความสุขของใครนะคะ แล้วตัวเขาก็ค่อนข้างจะเหมือนฝักใฝ่นะคะ ไปในเรื่องของคุณไสยไสยศาสตร์นะคะ ในพลังงานใบนี้เกิดขึ้นนะคะ อ่ะ แล้วก็เลยอาจจะหมกมุ่นนะคะ จนเอาเรื่องพวกนี้นั่นแหละค่ะ มาเป็นเครื่องมือในการทำลายทำร้ายคุณนะนะคะ อยากจะทำลายชีวิตของคุณนะคะ แต่เขาก็แพ้คุณแบบยับเยินนะคะ อืม คุณพ่ายแพ้ ขอโทษค่ะ เขาพ่ายแพ้คุณนะคะ เขาเขาทำคุณด้วยแรงอาฆาตสูงมาก เพราะการเติบโตความรุ่งเรืองความก้าวหน้าของคุณ มันเป็นจุดที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากให้คุณเป็นแบบนั้นเลยนะคะ สุดท้ายแล้วคุณก็ได้เป็นอิสรภาพนะคะ ถูกปลดปล่อยจากสิ่งร้ายๆ จากสิ่งที่มันขัดขวางในดวงชะตาของคุณ แทนที่คุณจะได้รับความโชคดี แทนที่คุณจะได้รับความสุขอะไรต่างๆ มันก็ปิดกั้นคุณไว้หมดเลยนะคะ มันทำให้คุณดวงตกนะคะ แต่สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ เป็นพลังงานของความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความสุขนะคะ อ่า คุณกำลังได้รับแล้ว ศัตรู คนที่คิดร้ายคิดลบกับคุณเนี่ย กำลังแพ้ภัยตัวเอง อืม เขาไม่สามารถที่จะเอาชนะความเฉลียวฉลาดของคุณได้เลย คุณเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณที่ดีมากๆในการเอาตัวรอดนะคะ ในเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ อืม นะ ตอนนี้คุณกำลังเข้าสู่โหมดของการเริ่ม เริ่มมีกำลังใจ เริ่มมีแสงสว่างเข้ามาในชีวิตนะคะ เริ่มมีความสุขนะคะ อืม ชีวิตนะคะ ไพ่ห้าไม้เท้าเป็นความวุ่นวาย คุณจะก้าวผ่านจุดของความวุ่นวายตรงนี้ไปได้ และคุณจะได้รับความสงบสุขนะคะ ความมั่นคง ความปลอดภัยในชีวิตนะคะ ใครที่ประสงค์ร้ายกับคุณนะคะ เนาะ ดูสินะ The Devil ไฟเผาเขาเลยนะคะ The Moon ตอนนี้เขาไม่มีความสุขนะคะ เขาทุกข์ใจอย่างหนักเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาทุกข์เรื่องอะไร ทุกข์ใจไม่สบายใจเรื่องอะไรนะคะ แต่ที่แน่ๆ ร้อนเป็นไฟเลย บ้านแตกสาแหลกขาด ทุกอย่างตีกลับไปหาเขานะคะ เป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะ เหมือนมาเล่นกับคนมีบุญก็อย่างนี้แหละนะคะ อืม มาดูกัน เขากำลังหนักเลยค่ะ ชีวิตเขาหนักทุกๆด้านนะคะ เขาอาจจะมีเป็น the แบกอะค่ะ แบกภาระค่าใช้จ่ายหนี้สินเยอะแยะไปหมดเลย เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับครอบครัว ทุกอย่างมาลงอยู่ที่เขาอะนะคะ อืม เขากำลังหมุนเงินนะคะ ตอนนี้มีปัญหาในเรื่องของการเงิน เงินไม่พอใช้ เงินไม่พอชำระหนี้สิน นะคะ แต่เป็นคนที่ภาพลักษณ์ดีจมไม่ลง <laughs> นะคะ จมไม่ลงเลยนะ แต่ความเป็นจริงแล้วไม่มีความสุขเอาซะเลย น่าชื่นอกตรมมากๆนะคะ มีทั้งปัญหาสุขภาพ ปัญหาการเงินหนี้สิน เหมือนเหมือนทุกข์หนักแล้วอะค่ะ ทุกคน คนคนนี้ก็อีกอย่างหนึ่งคือแฟนของเขาเจ้าชู้ มี มีคนมาเพิ่มมาแทรกเข้ามาในชีวิตของเขารูปแบบของความเจ้าชู้นะคะ แฟนเขาเป็นเช่นนั้นนะคะ เขากำลังรู้สึกอึดอัด รู้สึกเหนื่อยนะคะ อืม เขาหลายๆครั้งเขาแอบอิจฉาคุณเนาะ <laughs> นะคะ เพราะพลังงานคุณเป็น The Empress ที่แบบมีแต่เรื่องดีๆไหลมาเข้ามาหาคุณ แล้วเขาอยากได้เหมือนคุณนั่นแหละ อยากได้รับความโชคดีเหมือนคุณ แต่ไม่รู้จักสร้างวาสนาดันไปเกี่ยวพันกับในเรื่องของคุณไสยขึ้นมาไสยศาสตร์ขึ้นมา มันเป็นเหมือนเขาตัดกำลังบุญตัวเองอะ แทนที่เขาเหมือนตามดวงเขาควรจะได้เงินก้อนใหญ่ ควรจะได้รับความโชคดี แล้วพอเขายุ่งกับเรื่องพวกนี้ปุ๊บเหมือนเขาตัดดวงตัวเองอะค่ะตัดกำลังบุญของตัวเอง สิ่งที่ควรจะได้ก็ไม่ได้ ทุกอย่างก็ดับสลายไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ขัดโชคลาภนะคะ เนาะ ก็ในพลังงานนี้นะคะ ใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่น่ายินดีนะคะ เพราะว่าสิ่งร้ายๆ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายสิ่งไม่ดีต้อนรับสิ่งดีๆนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันพันธนาการอยู่กับตัวคุณนะคะ มันได้เสื่อมคลายออกไปหมดแล้วมันได้หลุดพ้น ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณขยันมาก ทำไมเงินมันไม่มา มันไม่ได้เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวมันมาเต็มที่นะคะทุกคน ขอให้คุณเซตเป้าหมายให้แน่วแน่มั่นคงเอาไว้นะคะ คุณจะได้รับตามสิ่งที่คุณปรารถนาเลย ในปีใหม่เนี้ยนะคะ จะเป็นปีแห่งความโชคดี เป็นปีแห่งการเป็นอิสระที่รู้สึกสบายใจ คุณมีโอกาสในเรื่องของการท่องเที่ยวพักผ่อนทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะอ่า คุณจะหลุดพ้นออกจากปัญหาของความยากจน การเงินไม่พอใช้ ความขาดแคลนแล้นแค้น คุณจะหลุดพ้นทุกอย่างและจะมีอยู่มีกินอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ เป็นพลังงานที่ชื่นใจดูสิเงินก้อนใหญ่จะมาหาพวกคุณแล้วนะคะ การเงินก้อนนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณควรจะได้รับมานานแล้วนะคะ แต่เขาก็มาขัดลาภขัดดวงคุณไว้เนาะ อืม ทำให้แบบไม่ได้สักทีนึงนะคะ คุณก็เดือดร้อน อึดอัดเหนื่อยมาเยอะแล้วนะคะ กำลังจะได้รับเงินนะ คุณอาจจะถูกรางวัลนะเนี่ยทุกคน ถูกรางวัลที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียงลงมาได้หมดเลยนะคะ มันก็ถือว่าเป็นก้อนใหญ่เหมือนกันนะคะ มีโอกาสได้รับกับสิ่งพวกนี้นะคะ แล้วก็ เป็นพลังงานของความสุขตรงนี้ก็คือว่า มันเป็นความโชคดีอะที่คุณควรจะได้รับอะค่ะ โอ้ศัตรูพ่ายจริงๆนะคะ แพ้ภัยตัวเอง คุณมีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศนะคะ คุณมีโอกาสได้โผบินนะคะ ไปต่างแดนนะคะ ไปแดนไกล นะคะ หรืออาจจะมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาจักรวาลกำลังจะมอบให้กับคุณแล้วเนี่ย มีเงินโปรยลงมาหาคุณเป็นจำนวนมากเลยนะคะ คุณได้รับความสุขโดยแท้จริงนะ มีคนท้าทายเนาะ ลองของคุณนะคะ ลองบารมีคุณนะคะ แต่คุณเป็นคนมีองค์พ่อพระพิฆเนศดูแลคุณอยู่เนาะ ปกป้องดูแลคุ้มครองนะคะ มันก็เลยทำให้แบบเหมือนชีวิตของคุณมันถูกเดินด้วยสะพานแห่งบุญ บุญกุศลบารมีที่คุณสร้างนั่นแหละค่ะ ช่วยค้ำช่วยหนุน แล้วช่วงนี้คุณนั่งสมาธิบ่อยขึ้นเนาะ ตรงนี้อนุโนอนุโมทนาบุญนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมาก เป็นบุญบริสุทธิ์มากๆเลยนะคะ ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งทำให้สิ่งไม่ดีมันแบบกระเด็นออกไปจากชีวิตของคุณ เพราะเขาร้อนอ่ะ เขาอยู่ใกล้คุณไม่ได้เลยอ่ะ ผีสาง พูดพี่ขอโทษค่ะ พูดผีปีศาจวิญญาณ สิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งเร้นลับมันร้อนนะคะ เจอพลังงานแห่งบุญของคุณก็ไปนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะเป็นอิสระนะคะ รอดพ้นจากการที่เขา ขัดดวงขัดโชคขัดลาภของคุณไว้นะคะเนาะ กว่าจะผ่านได้ทุกคน คุณแทบแย่ชีวิตของคุณแบบ มันเหนื่อยจริงๆนะคะ คุณต้องอยู่กับความเป็นความตาย คุณต้องอยู่กับความรู้สึกของความเครียดทุกวัน มันทรมานนะนะคะ ทั้งที่ตัวเราอะนะคะ โดยพื้นฐานแล้ว เป็นคนมองโลกในแง่ดีมากๆนะคะ ไม่ประสงค์ร้ายกับใคร ไม่คิดร้ายกับใคร เป็นคนแบบ ทำงานอะสนุกกับสิ่งที่ตัวเองทำด้วยซ้ำนะคะ แต่โชคร้ายมาเจอคนนิสัยไม่ดีนะคะ มันแล้วคนที่ทำร้ายคุณก็ไม่ใช่แค่หนึ่งคนเนาะมันก็หลายคนซะด้วยสินะคะ หลายคนนะ แต่เราไม่มีใครรอดบ่วงกรรมได้สักคนหนึ่งนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ เพิ่มเติมบุคคลที่ประสงค์ร้ายกับคุณเขามีความสัมพันธ์กับคุณเป็นอย่างไรนะคะ อืม จริงๆมันก็เยอะนะ มีทั้งความเป็นคนรู้จัก คนในครอบครัว โอ้หลายอย่างนะคะ เป็นคนที่มีสถานะที่น้อยกว่าคุณนะคะ เช่นหาเงินได้น้อยกว่า ความมั่นคงน้อยกว่านะคะ คุณเป็นระดับ The World อะ The World คือสมบูรณ์แบบอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบ คุณได้ทุกอย่างดีอะค่ะ วาสนาของคุณดีมากอะ แต่คนพวกนี้เป็นเหมือนคนอิจฉามากเลย ขี้อิจฉาจริงๆนะคะ เออ ตามมาหลาย อี พี แล้วนะคะ อ้าวมา แต่พวกเขาก็แพ้ภัยตัวเองค่ะ สิ่งที่เขาจะได้รับต่อจากนี้ดูซิมันเป็นเรื่องอะไรนะคะ สิ่งที่เขาได้รับต่อจากนี้เป็นเรื่องอะไรนะคะ อืม ความเหนื่อยค่ะทุกคน ความเหนื่อยล้า ความเหน็ดเหนื่อยค่ะ นะคะ พวกเขาก็จะผิดหวังอะนะคะ แต่เขาก็ยังมีแต้มบุญของเขาอยู่นะ อ่ะ ก็ยังมีบุญที่ค้ำนะคะ แต่ก็ดันขึ้นมาได้ไม่สุดอะค่ะ ชีวิตก็จะลุ่มๆดอนๆนะคะ เขาก็จะเจอความเจอทางตันน่ะ ไม่เจริญรุ่งเรืองอะ ไม่ก้าวหน้านะคะ ชีวิตตกต่ำนะคะ เหมือนมาเล่นกับคนที่เป็นสายบุญ คนที่มีจิตที่บริสุทธิ์อะค่ะ คนที่ เขาสงบอะ ยิ่งคุณเป็นคนมีบารมีนะคะ มันสะท้อนคืนกลับไปค่อนข้างจะรุนแรงมาก พวกเขาไม่มีความสุขนะ เหมือนกำลังได้รับการลงโทษอย่างหนักหน่วงเลยนะคะ อย่างรุนแรงเลยกับการโดนกระทำการโดนทำร้ายในตรงนี้นะคะ สิ่งต่างๆอะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่คุณเห็นขึ้นมานะคะ คุณได้รับการปกป้องแล้วแหละ คุณได้รับความยุติธรรมเป็นอย่างดี หรือคนที่เขาทำร้ายคุณนะคะ ท้ายที่สุดอะค่ะ มันไม่มีใครทำร้ายเขาหรอก สุดท้ายเขาเป็นคนที่ทำร้ายตัวเขาเอง ด้วยการกระทำของเขาเองทั้งนั้น มันสะท้อนคืนกลับไปนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตสว่างไสวแล้ว คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ ข่าวดีที่จะได้รับนะ จริงๆมันมาทุกด้านเลยนะ ที่คุณควรจะได้ เดี๋ยวผมขอมาเจาะลึกให้นะคะ อ่ะ มาเจาะลึกกันนะคะ คุณเหนื่อยมาเยอะแล้ว คุณแบก คุณต่อสู้นะคะ คุณอดทนนะคะ คุณจะได้รับชื่อเสียงค่ะ ชื่อเสียงที่โด่งดังมากนะคะนะ หลังจากที่แบบโดนปิดกั้นเอาไว้นะคะ คุณจะได้รับยศถาบรรดาศักดิ์นะคะ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปจากเดิม จากคนธรรมดาที่ไม่มีใครรู้จัก ก็จะมีคนเคารพนับหน้าถือตาเป็นที่รู้จักของคนจำนวนมากนะคะ คุณจะมีความสุขได้เดินทางไปทุกที่ทุกทุกที่ที่คุณอยากไปโดยที่ไม่ต้องมีภาระอะไรที่จะต้องแบกรับในแง่ของหนี้สิน ครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบนะคะ การใช้ชีวิตของคุณนะคะ ก็จะมีความสุขแล้วก็มันก็ยังหนีไม่พ้นกับการโดนอิจฉาค่ะ แต่มันเป็นการโดนอิจฉาที่ คนทั่วไปจะทำอะไรคุณไม่ได้แล้วอะค่ะ ชีวิตของคุณมันเหมือนจาก ติดติดขัดขัดลำบากก็จะเข้าสู่การเป็นเศรษฐีเลยนะคะ ไพ่ราชาแห่งทรัพย์เนี่ยเป็นไพ่มหาเศรษฐี คุณอาจจะไปเจอคู่ครองคนรักนะคะ ที่เขามีสถานะการเงินที่ดีกว่า หรือมีโอกาสของการทำธุรกิจอยู่ๆจับทางได้ มันก็ฟุก มันก็รุ่งขึ้นมานะคะ หรือรวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ประทานอะไรโชคแบบฟุกๆนะคะ รวยแบบทางลัด แต่ไม่ได้ชุดรวยแบบผิดกฎหมายนะ รวยแบบทางลัดถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัล อะไรประมาณนี้นะคะ คือ คือคุณจะรอดพ้นจากความเหน็ดเหนื่อย ความ ความ อึดอัด ความกดดันที่คุณแบกรับอยู่มานานหลายปีอะ คุณกำลังรอดพ้นแล้วนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ทุกคน อ้อเข้าใจความรู้สึกนะ กับความเจ็บปวดนะคะ ที่คุณเจออยู่ที่คุณได้รับอะค่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ กับการเจอเรื่องพวกนี้นะคะ มันเหนื่อยมากเลยนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ พลังงานจะเป็นอย่างยังไงอีกนะคะ สิ่งที่ไพ่กล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยเป็นพลังงานดีนะคะ จะได้รับอะไรอีกข่าวดีตรงนี้นะคะ ข่าวดีตรงนี้ก็คือหลุดพ้นจากคนปลอมๆ จากคนที่ขัดขวาง จากคนที่กีดกัน ถ้าใครโดนคุณไสยในนี้เมื่อกี้เราเปิดขึ้นมาเรามีไพ่คุณไสยขึ้นมาเนาะ มีเรื่องพวกนี้ก็มันจะถูก คลายค่ะทุกคน มันจะถูกแก้ถูกทำลายนะคะ ถูกปลดปล่อย อืม ถูกปลดปล่อย เป็นพญามารเลยไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรนะ เป็นพญามารตัวเป้งเลยที่ทำร้ายคุณนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากพลังงานของนักรบ นักรบก็คือพระมหากษัตริย์ก็ได้ วิญญาณเหล่าทหารนักรบนะคะ ก็ได้ที่เขาทำหน้าที่ปกป้องช่วยเหลือคนดีนะคะ อ่า แล้วชีวิตของคุณก็จะขยับขยายขึ้น มั่นคงขึ้นดีขึ้นนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ อดีตชาติเป็นยังไงนะคะ อดีตชาติมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ดั่ง ดั่งนั่งอยู่บนสวรรค์นะนะคะ อืม ก็ คุณจงสวดมนต์นะ แล้วชีวิตจากอดีตชาติของคุณจะวนคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ทุกคน คุณจะมีความสุขมากเลย โชคชะตากำหนดให้แล้วแต่ ขอให้คุณน่ะสร้างบารมีนะคะ สร้างบารมีให้กับตัวเอง ด้วยการสวดมนต์นะคะ สวดภาวนาคาถาไหนดี ถ้าแนะนำนะ ยอดพระกันปิฎกยาวหน่อยทุกคน ถ้าสวดแรกๆก็จะรู้สึกยาวจังเลย พอสวดนานๆไปนะ เต็มที่นะ สิบนาทีนิดๆนะคะ อ่ะ อันเนี้ยดีคาถานี้ดีนะคะ เปิดโชคเปิดลาภมากเลยนะ การเงินทรัพย์สินเข้ามา แถมเป็นคาถาบูชาพระพุทธเจ้าด้วย ศักดิ์สิทธิ์มาก แนะนำนะคะ ยอดพระกันปิฎกนะคะ ถ้าใครไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นสวดบทไหน เอาบทนี้แหละค่ะนะ ได้ทุกเรื่องนะคะ ป้องกันภัยนะคะ เสริม โชคลาภการเงินความรุ่งเรืองค้าขายนะคะ ศัตรูแพ้ภัยด้วยนะคะ ยอดพระกันปิฎกนะคะ อ่าแนะนำให้สวดนะคะ แล้วจะช่วยให้คุณได้รับความโชคดี หรือว่าสวดมนต์ข้ามปีนี่แหละ บางคนไม่ได้ไปไหนอะอยู่บ้านน่ะนะคะ ถ้าออกไปไหนไม่ได้คนเยอะมากอย่างเงี้ย อ่า ขับรถดึกๆเสี่ยงอันตรายอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็สวดอยู่ที่บ้าน สวดยอดพระกันปิฎกสักเก้าจบอะค่ะ เออ มันก็ข้ามปีพอดีแล้วค่ะ ทุกคนนะคะ เพราะว่าใช้เวลาตั้งเท่าไหร่อะ สองชั่วโมงกว่านะคะ ถ้าเก้าจบก็สองชั่วโมงนิดๆนะคะ อ่า ก็ถือว่าเป็นการสวดมนต์ข้ามปีที่เป็นมงคลนะคะ ด้วยพระคาถาที่บูชาพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยนะคะ อ่า มาดูกันต่อนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากอวยพรบ้างนะคะ เพราะอีกไม่กี่วันจะเปลี่ยนพุทธศักราชแล้วนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะอวยพร อืม เป็นยังไงนะคะ อวยพรคุณ อวยพรให้คุณได้รับทรัพย์ค่ะ ต่อจากนี้นะคะ คุณจะพ้นจากความขัดสนทั้งปวง คุณจะมีโชคใหญ่เข้ามานะคะ อาจจะถูกลอตเตอรี่แบบที่อ้อบอกนะ ถูกรางวัลใหญ่ด้วย ไม่ใช่แบบสองตัวห้าบาทสิบบาท พอได้ค่ากับข้าว ไม่ใช่แล้วนะ คุณจะได้ คุณจะได้แบบก้อนใหญ่นะคะ มีโอกาสนะ อะไรที่มันมัดคุณไว้ ผูกคุณไว้นะคะ มันจะถูกคลายออกนะคะ อืม สิ่งที่เขาพัดพากการเงินออกไปจากคุณ พัดพากโชคลาภออกไปจากคุณเนี่ยนะคะ คุณจะได้รับนะคะ คุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีนะคะ คุณจะสมหวังนะ อันนี้หยิบให้ทีละใบเลย และแม่นยำก็บอกว่าคำทำนายนี้แม่นยำ เพราะฉะนั้นต้องเชื่อนะคะ ว่าเรามีโอกาสถูกรางวัลนะคะ ทุกคนนะคะ อ่า คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ อืม ขอให้ทุกคนตั้งอกตั้งใจนะคะ คุณจะได้รับแต่โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ชีวิตของคุณจะไม่เดินถอยหลังลงคลองแล้ว ชีวิตของคุณจะพ้นนะคะ จากคนที่มีความโลภมาก จากคนที่เอาความวุ่นวาย เอาปัญหาคนที่เล่ห์เหลี่ยม คนที่ช่อฉนน่ะนะคะ มาสร้างมรสุมให้กับคุณเนี่ยนะคะ คุณพ้นแล้วนะคะ แล้วก็ในสถานการณ์เขาตอนนี้นะคะ ทั้งคดีความนะคะ การโดนหักหลัง ชีวิตเขาโดนมรสุมชีวิตนะคะ อืม ก็เยอะเหมือนกันนะ หนักกว่าคุณด้วยซ้ำที่คุณถูกกระทำน่ะ ว่าหนักแล้วพวกเขาเจอหนักกว่าคุณนะคะ นะ สวรรค์ท้าวเวสสุวรรณนะ ลองขอ ลองจุดธูปท้าวเวสสุวรรณดูนะคะ มีโอกาสได้รับรางวัลนะคะ โชคใหญ่ ผู้ชนะสิบทิศ คุณจะชนะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทุกๆด้านนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ นี่คือไพ่เล่าเรื่องใน อี พี นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ ใครไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็รับชมคอนเทนต์ดูดวงนะ นะ พยายามนะคะ พยายามที่จะทำออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะคะ อ่ะ ขอบคุณมากนะคะ ก่อนจากกันไปขอฝากหน่อยนะคะ สีผึ้ง Passion Love นะคะ จริงๆใกล้หมดแล้วแหละนะคะ เหลือไม่ เหลือไม่เยอะนะคะ สีผึ้งตัวนี้จะเป็นสีผึ้งที่ผ่านการปลุกเสกด้วยพุทธคุณนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าใช้แล้วของจะเข้าตัวนะ ไม่ใช่อาถรรพ์นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสีผึ้งสำหรับการเรียกเรียกคู่ <laughs> เรียกคู่นะคะ เสริมเสน่ห์ เสริมสร้างความมั่นใจ ดึงดูดเนื้อคู่ ดึงดูดคนที่ใช่นะคะ เดี๋ยวนี้ตัวนี้จัดโปรให้จาก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครสนใจทักได้นะคะ มีของพร้อมส่งนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากๆในการติดตามสนับสนุนนะคะ เราเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ